สวรรค์บ้านนา ไก่หนึ่งตัว มีลูกเจี๊ยบด้วยหนึ่งตัว เดิมมีสอง หายไปแล้วตัวหนึ่ง ดูแลลูก หายไปตัวหนึ่งแล้ว ดูแลลูกดีหรือไม่ดี น่าจะมีแมวมาขโมยตอนกลางคืน นะ ไก่ตี พันทาง ไก่ตีพันทาง หมายความว่า ผสมอ่ะไม่ไม่ใช่ล้วนๆนะครับ ล้วนๆเลย